ในปีพุทธศักราช 2563 ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับการแพร่ระบาดอย่างหนักของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่าไวรัสตุ๊ดซี่ ซึ่งจากการตรวจสอบของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าผู้ป่วย 99.99% ที่ได้รับเชื้อไวรัสดังกล่าวนั้นเป็นเพศชาย เมื่อผู้ป่วยได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้เกิดอาการร่าเริงผิดปกติ มีพฤติกรรมการแสดงออกคล้ายผู้หญิง โดยผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าน่าจะมีการติดเชื้อตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ซึ่งในขณะนี้นะคะรัฐบาลได้มีการสั่งการให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้มีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด และทำการวิจัยคิดค้นวัคซีนเพื่อรักษาและป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเร่งด่วน ดิฉันอรดีศิลปการสกุล วิรุณธนกิจสิทธิศักดิ์โสพล พัฒนพลังกรโชติ พิสุทธิ์เมธา ประภามหัฒนาโชติ พัฒนนิธิโภคิน ธีระไพศาลสกุล รายงานค่ะ